สวัสดีครับ ผม KOZ Street Futsal ผมนะครับวันนี้เรามาพบกับร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill นะครับ อี พี ที่สิบนะผมนะครับ technique ที่จะมาสอนนี้มีชื่อว่า technique บล็อกล็อกหมุนตัวนะครับผมนะครับลักษณะการทำเป็นยังไงนะครับดูนะครับ นี่นะครับผม นะครับ technique นี้ เป็นเทคหนึ่งใน technique นะครับผมนะครับที่ผมใช้เอาไว้เคลื่อนออกไปข้างหน้านะครับผมนะครับ ก่อนจะเริ่มเรียนนะผมนะครับฝากด้วยนะผมนะครับกดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสอนคลิปตัวต่อๆไปนะผมนะครับกดติดตามนะครับผมนะครับกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปสำคัญสำคัญนะครับผม ครับทุกวันอังคารและวันเสาร์นะครับผมเราจะมาพบกันนะครับกับคลิปสอนนะครับผมนะครับส่วนวันอื่นๆก็อาจจะเป็นคลิปเล่นหรือคลิปทั่วไปนะครับผมจะมาฝึกกันนะครับผมนะครับ technique นี้เป็น technique ที่ไม่ยากนะครับผมนะครับ ก่อนที่เราจะมาฝึก technique บล็อกล็อกหมุนตัวเนี่ยนะครับมันจะมี technique ของฟันเกาอยู่ซึ่งลักษณะเดียวกันก็คือ technique บล็อกล็อกแล้วก็ปล่อยไปนะครับผมนะครับลักษณะการทำมันเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับบล็อกล็อกนะครับแล้วปล่อยปกติด้านหน้าอย่างนี้นะครับผมนะครับ นะครับเป็น technique ที่นะครับฟันเกานะครับผมนักฟุตบอลนักฟุตซอลระดับหนึ่งของโลกนะครับชอบใช้นะครับผม technique นี้นะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้น technique นี้นะครับแต่พอเป็นของ street เนี่ยเราเพิ่มความ ให้มันดูเทพขึ้นอีกก็ โดยการใช้วิธีการหมุนตัวนะครับผมนะครับลักษณะการทำเหมือนกันเพียงแต่ เปลี่ยน ต่างกันแค่การหมุนตัวหลอกคู่ต่อสู้นะครับผมนะครับอ่ารูปแบบแรกบล็อกนะครับบล็อกธรรมดานะครับปล่อยธรรมดานะครับรูปแบบแรกนะครับรูปแบบที่เราจะมาฝึก การวันนี้นะครับบล็อกล็อกหมุนตัวแตะออกเคลื่อนออกนะครับผมนะครับไม่ยากนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ดูกันช้าๆผมว่าทำฝั่งขวาอยู่บ้างนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เราฝึกดีๆนะผมก็ฝึกไปเลยนะผมนะทั้งสองรูปแบบนะผมนะ คือรูปแบบแรกเนี่ยพอเราบล็อกครับแล้วเราล็อกธรรมดาแบบฟันเกานะครับเราจะเห็นคู่ต่อสู้ด้านหน้านะครับผมนะพอเราปล่อยบอลไปปล่อยแบบนี้เลยครับนะครับเราไม่เห็นคู่ต่อสู้นะครับ ข้อดีคือตรงนี้นะครับผมนะก็เป็นลูกเล่นแต่ถ้าเราบล็อกล็อกหมุนตัวมันได้ความสวยงามแต่บางทีเราจะไม่เห็นคู่ต่อสู้นะพอเราบล็อกเราล็อก เราหมุนตัวพลิกแล้วหมุนตัวนะครับเราจะไม่เห็นคู่ต่อสู้แต่เราแตะออกนะครับ คือมันได้ความสวยงามนะครับแต่รูปแบบแรกจะเห็นคู่ต่อสู้ด้วยนะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผมนะก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งคู่นะครับบางคนถ้ามันเกาผมเห็นหลายๆคนนะครับผมเวลาฝึกเขาทำเนี้ยครับ นะครับไปทำมันก็ไม่ได้เคลื่อนนะครับจริงมันเอาไว้เคลื่อนออกได้เลยนะผมนะครับอย่างเงี้ยปุ๊บล็อกหลอกปุ๊บปล่อยไปเลยครับมันก็เคลื่อนใช่ไหมครับแต่บางคนไปดึงเล่นเขาอย่างเงี้ยนะครับ นะหลอกอยู่แค่นี้อ่านะครับมันก็แทนที่จะเคลื่อนออกไปก็เหมือนเอาไว้ฝึกโชว์เล่นอยู่กับที่มันก็ไม่ได้ผิดนะครับผมนะครับแต่จริงๆสำหรับผมอ่ะเวลาผมใช้แล้วเนี่ยผมเอาไว้เคลื่อนออกเลยนะครับผมนะครับ โอเค มาดูกันทำให้ช้านะครับผมอ่ะนะครับ เอาคนถนัดขวาก่อนก็ง่ายๆการจับนะครับผมนะครับพยายามนะครับเหมือนกันเหมือน step บล็อกนะครับผมนะครับเพียงแต่ตอนที่ technique แรกเลยที่บล็อกใช่ไหมครับอ่าด้านหลังครับผมบล็อกด้านไหนดีด้านข้างดีกว่าจะได้ได้รู้ว่าความยาวนะครับผมนะครับอ่ามือเท้าอยู่บนเส้นนะถ้าเราจับยาวไปครับเราต้อง เราต้องจับประมาณนี้ครับผมนะให้เกินให้เกินด้านหน้ามานิดเดียวพอนะผมนะ เราทำยังไงให้เหยียบสบายสบายที่สุดแต่เวลาเราบล็อกเวลาบล็อกมันจะไม่เหมือน technique บล็อก ตอนแรก technique บล็อกนี้มันจะมันจะกว้างยาวนิดนึงนะผมเพื่อจะได้เดินหมุนนะครับแต่ technique นี้นะครับเราบล็อกเพียง แค่ให้ระยะส้นนะครับผมนะให้ผ่านแค่ส้นเองนะผมก็จะง่ายครับไม่จำเป็นต้องไปบล็อกยาวแล้วไปล็อกนี้เดี๋ยวมันจะยากนะครับเพราะฉะนั้น เราดึงมาบล็อกนิดเดียวพอดึงมานิดเดียวพอบล็อกเห็นไหมนิดเดียวแล้วคืนไปล็อกนะครับอ่าดูฝั่งนี้ นะครับดึงมานิดนึงแล้วก็บล็อกเลยครับเห็นไหมให้พอผ่านส้นได้นะครับ นะครับองศามันเป็นยังไงดูองศานะครับ องศาก็คือพอเราบล็อกเนี่ยปกติถ้าเป็นท่าบล็อกปกติเราจะบล็อกเป็นอย่างนี้ตรงๆเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ แต่ technique นี้เวลาคุมเดี๋ยวจะยากนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราบล็อก technique บล็อกล็อกหมุนตัวนี่ให้บล็อกเป็น เป็นตัว V นะครับผมนะครับหรือสี่ห้าองศาบล็อกนะครับนี้นะครับเห็นไหมพอบล็อกตัว V แล้วพอกำลังจะคืนเราไต่ขึ้นมาอย่างนี้ก่อนก็ได้แล้วปล่อยบอล ยกมาล็อกอย่างนี้นะครับ นะที่ปล่อยแบบธรรมดาก็ปล่อยไปนะครับผมนะ บางคนนะครับ พอบล็อกแล้วนะครับบล็อก ปล่อยแบบนี้แล้วปล่อยมาด้านหน้าอย่างนี้ไม่เอานะผมนะขาอยู่ด้านหลังไม่เอานะครับเพราะว่าถ้าเท้าอยู่ด้านหลังเนี่ยบอลอยู่ด้านหน้าคู่สู้จิ้มได้นะครับผมนะตัวเราต้องบังบอลนะครับผมนะครับพอบล็อก ล็อกอ่ะปล่อยปล่อยให้เป็น แนวหน้ากระดานไปก่อนนะครับผมแล้วก็เอาขาลงพื้นไปเลย วางบอลไปเลยนะครับผมนะครับบอลก็อยู่ด้านนอกก็จะแย่งยากนะครับ นะครับแต่ถ้าเราบล็อกล็อกปล่อยบางคนปล่อยวางขนาดนี้ครับเพิ่มมาด้านหน้าคู่ต่อสู้ก็ แย่งได้นะครับแย่งได้ง่ายนะครับผมนะครับ โอเค อ่ะดูนะครับเอาแบบประเจ้าก่อนนะครับผมบล็อก ถึงมาอ่าหยิบได้นะครับเป็นสี่ห้าองศานะครับผมนะครับลองแตะตรงนี้ก่อนอ่ะพอรู้แน่แล้วปล่อยบอลนะครับจะไม่ถึงนี้นะครับ คือบางคนคืนต่อไม่ชำนาญก็คืนต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้มันมีช่องช่องไฟนิดนึงช่องว่างนิดนึงเพื่อให้เราคืนแล้วล็อกง่ายครับบล็อกอ่าเราคืนเสร็จปล่อยบอลนิดนึงให้บอลเกินส้นนะครับการล็อกบอลที่ดีนะผมสังเกตนะครับผมนะบอลต้องเกินส้นนะครับถ้าอยู่ระหว่างส้นเนี่ยพอบล็อกแล้วมันคืนยากเดี๋ยวจะลื่นนะครับผมนะครับเพราะฉะนั้น พอเราบล็อกไปแล้วนะครับปล่อยให้เกินต้นไปก่อนคืนไปให้เกินต้นยกขารอล็อกนะครับอ่ามันจะง่ายครับปล่อย ทีนี้ มาดูถ้าเขาบล็อกหมุนตัวก็ง่ายๆเลยนะครับผมนะครับ อ่านะบล็อก ถึงมาปล่อยมาล็อกนะครับ สังเกตนะครับผมนะผมทำขวา หมุนย้อนเข็มนาฬิกาไปทางซ้ายครับตรงนี้จะรู้สึกฝืนๆนะครับผมนะ นะก่อนที่เราจะไม่อย่างนี้เลยครับเราจะไม่หมุนไปอย่างนี้เลยครับปุ๊บมันจะแตะยากครับผมก่อนที่เราจะหมุนนะครับ ให้เราคึงบอลหนีไปก่อนนะครับผมนะครับพอเราล็อกเสร็จนะครับคึงบอลไปก่อนนะครับพอคึงบอลเสร็จให้เลยไปก่อนนะครับอ่าค่อยหมุนมาแล้วก็แตะออกไปนะครับ นะครับอ่าดูลักษณะด้านหน้าครับผมนะครับ บล็อก ล็อกนะครับคึงไปก่อนคึงเหมือนเหมือนท่าปล่อยปกติเนี่ยนะครับผมนะคึงไปนิดนึงก่อนนะครับ คึงได้พอบอลไหลแล้วอ่าให้หักตัวหมุนมาแตะเคลื่อนออกแค่นี้นะครับผม นะครับอ่าดูซ้ายบ้างนะครับ บล็อก คึงล็อกนะครับอ่าคึงมาปุ๊บให้เคลื่อนก่อนแล้วแตะออกแค่นี้นะครับ อ่ามีด้านหน้ามีด้านหลังนะครับ บล็อก ล็อกคึงมาแล้วแตะออกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำรูปแบบเร็วๆให้ดูนะครับผมนะครับขอเรียกมาจะสู้ๆครับบล็อกล็อกหมุนตัวปุ๊บแตะออกนะครับผม นะครับอ่าบล็อกล็อกหมุนตัวปุ๊บแตะออกนะครับหรือ นะครับนี้มาบล็อกล็อกธรรมดาปล่อยออกนะครับ นะครับถึงมาบล็อกล็อกธรรมดาปล่อยออกนะครับดึงจังหวะนะครับผมนะครับ technique นี้นะครับ เป็นหนึ่งใน technique เอาไว้ช่วยดึงจังหวะพื้นฐานเหมือนกันนะครับผมนะครับ เป็นยังไงครับมันช่วยดึงจังหวะพื้นฐานยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเพิ่มให้นิดนึงนะครับผมสังเกตดูนะถ้าเราเล่น technique พื้นฐานเนี่ยนะขวานะอ้าวมุดซ้ายอ่ะขวานะครับ พอเราขวาใช่ไหมเราปล่อยไปซ้ายนะครับก็มีอยู่แค่นี้เองผมนะพอรอบต่อไปเนี่ยคู่ต่อสู้รู้แล้วพอเราบล็อกเนี่ยเราปล่อยไปซ้าย ใช่ไหมครับเขาก็รอแย่งเลยนะครับอย่างรอบแรกอ่ะขวาปล่อยไปซ้ายเขาตามแย่งปุ๊บพอรอบที่สองเขานึกว่าจะไปซ้ายอีกเราบล็อกล็อกหมุนตัวหลอกนะครับ เขาก็จะไปเกอร์นะครับ เพราะฉะนั้น technique นี้นะครับผมก็ เอาไว้ช่วยเวลาเล่นพื้นฐานเล่นอะไรโชว์ได้ก็เวลาเคลื่อนออกก็ใช้ technique เป็นหนึ่งใน technique ที่นำไปใช้เคลื่อนออกนะครับตอนเราเล่นการมุกเสร็จแล้วนะครับผมนะก็คิดว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับผมนะ มีข้อสงสัยอะไรก็นะครับคอมเมนต์มาถามได้นะครับผมนะครับยังไงก็นะครับเอาไปฝึกใช้กันนะครับผมนะครับได้ผลไม่ได้ยังไงก็ เอามาบอกด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมนะแล้วพบกันใหม่นะครับผม นะครับร้อย technique สู่ความเป็นเทพแห่ง skill อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ